Where are we?
We are on the road go to วัดสุทธิวราราม School
แปล
เราเรากำลังจะไปโรงเรียนวัดสุทธิวรารามกัน
<chuckles> ไปทำอะไรคะ
ไปเอ่อให้ทุนการศึกษาน้องๆเป็นตัวแทนเพื่อนของรุ่นห้องสพพห้า
เดี๋ยวเราก็ไปดูนะคะ เพราะว่าเราเพราะว่าแว่นไม่เคยเห็นเนาะ
อืม เดี๋ยวจะพาแว่นไปดูโรงเรียนมัธยมชายล้วนขนาดใหญ่ในกรุงเทพ
ชายล้วน
<laughs> เป็นโรงเรียนรัฐบาลแล้วก็เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
อืม
ในโรงเรียนมีนักเรียนสมัยพี่เรียนนี่มีอยู่ประมาณสักห้าพันคนได้มั้ง
ห้าพันคนเลยเหรอ
เออ
โอ้ มีแต่ผู้ชายเหรอคะ
ใช่ผู้ชายอย่างเดียว โรงเรียนชายล้วน ตอนนี้เราอยู่บนถนนเจริญกรุงแล้วนะ อันนี้เป็นถนนเส้นแรกของประเทศไทย
เส้นแรกเหรอคะ
อืม เป็นถนนโบราณ ถนนเส้นแรก เอ่อ สมัยรห้า น่า น่าจะอย่างนั้นนะ ก็คือตัดถนนเส้นนี้ ถนนเจริญกรุง เลียบแม่น้ำเจ้าพระยาไป
ตอนนี้แว่นก็รู้สึกแบบมึนๆหัวนะ เวียนหัวแล้วเนาะ เริ่มเริ่มจะเมารถ
เออเมารถอีกแล้ว
<chuckles>
อ่า
ก็ไม่เป็นไรเนาะ
อ่าสมัยเจ้าไปโรงเรียนโรงเรียนที่บ้านเจ้าเป็นยังไงอ่ะ
อ๋อ สมัยไปโรงเรียนเหรอคะ ถ้าเป็นมัธยมก็ ถ้าเป็นประถมก็เดินไปเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในหมู่บ้านเลย แล้วก็
อืม
ถ้าไปมัธยมก็ขี่จักรยาน รถถีบอะจักรยานเก่าๆไป <chuckles>
อืม
แล้วต้องตื่นแต่เช้าตื่นตั้งแต่ตีสี่เลยนะ เพื่อมานึ่งข้าว แล้วก็ทำกับข้าวกินเอง เออ แล้วก็เอาไปกินที่โรงเรียนด้วย
ก็อืม
เงินไปโรงเรียนก็แทบไม่ได้เลย บางวัน บางวันก็ได้นิดหน่อย ห้าบาทสิบบาท
อยู่กรุงเทพก็เหมือนกัน อยู่กรุงเทพก็ก็ต้องตื่นแต่ตีสี่นะ
แต่อันนี้ตื่นมา มานึ่งข้าวทำกับข้าวนะ
เอ
<chuckles>
อ อัน
อันนี้ตื่นมาทำอะไรคะ
อันนี้ตื่นมาเพื่อที่จะนั่งรถเมล์มาให้ทันโรงเรียน
อ๋อ อันนี้มันไม่ได้ไกลมากไง พอเราเราก็แต่ว่าขี่จักรยานเนี่ย ที่แว่นไปอ่ะมีหลายคนนะก็ไปแบบเพื่อนอะไรเงี้ย บางทีต้องไปรอบ้านเพื่อนด้วยซ้ำอะรอไปพร้อมกันอะไรเงี้ย
อืม
เออบางทีเพื่อนก็มารอ
เพราะว่าตื่น ตื่นตีสี่กว่าจะกินข้าวกว่าจะอะไรออกจากบ้านก็คือต้องออก ต้องขึ้นรถเมล์ให้ได้ก่อนตีห้า
อืม
กว่า เพราะว่าจะต้องไปถึงสี่แยกมหายสวรรค์อ่ะ ตรงเดอะมอลล์ท่าพระตรงนั้นอ่ะ
อืม
ก่อนหกโมง
ก่อนหกโมงให้ถึงโรงเรียนเหรอ
ไม่ไม่ถึงสี่แยก
อ๋อ ถึงโรงเรียนก่อนแปดโมงใช่ไหม
โรงเรียนเข้าเจ็ดโมงครึ่งมั้ง
โอ้เจ็ดโมงครึ่งเหรอ
เออก็คือถึงตรงนั้นก่อนหกโมง แล้วรถเมล์อ่ะเขาจะเลี้ยวขวาได้เลยเมื่อก่อนเขาจัดการจราจรแบบแปลกๆ คือเขากลัวรถติด ถ้าเกิดว่าหลังหกโมงเขาจะให้รถไปอ้อมที่เดอะมอลล์เมื่อก่อนนะ
อ๋อ อ๋อ
อืม คือถ้าเกิดถึงตรงนั้นก่อนหกโมงรถรถเมล์ได้เลี้ยวขวาชีวิตจะดีจะมาถึงโรงเรียนก่อนเจ็ดโมง
อืม
แล้วก็จะแบบมีเวลากินข้าวทำนู่นนี่นั่น แต่ถ้าเกิดว่าต้องไปอ้อมเดอะมอลล์เนี่ยชีวิตจะแย่เลย เพราะว่าจะต้องเสียเวลาเพิ่มอีก ประมาณสิบถึงยี่สิบนาที แล้วแต่สภาพการจราจร รถติดมาก
อืม
ตรงเนี้ย ถนนเส้นเนี้ย
เหรอ เพราะว่ามี
เคยเดินตั้งแต่แถวแถวเนี้ยแถวแถวนี้เลยเนี่ย
อือฮึ
เนี่ยวัดวัดเนี่ย
วัดอะไรคะ
วัดอะไรนะ วัดสุทธาวาสป่ะเดี๋ยวอ๋อวัดลาดสิงขรน่ะ เคยเดินน่ะน่ะตรงเนี้ยไปถึงโรงเรียนเลย เดี๋ยวเจ้าดูแล้วกันว่าทางมันไกลแค่ไหน
<chuckles>
เออพอรถมันติดไงคือนั่งนั่งอยู่บนรถก็ไปไหนไม่ได้เมื่อก่อนนะ
อืม
รถไฟฟ้าไม่มีตรงสาทรน่ะรถมันก็จะติดอะไรเงี้ย
อืม
อืม ตอนนี้มีรถไฟฟ้ามีอะไรก็ดีขึ้นเยอะเลย เนี่ยโรงแรมแม่น้ำเนี่ยอ่ะตรงนี้คือประจำเป็นที่ที่เราต้องลงแล้วก็เดินประจำ
แต่ค่อยอะ
ลงนี้แล้วเดิน
ไปโรงเรียนสายตลอดเลยนะ
อืม
เพื่อนมารอแล้วก็แบบไปสายตลอดตลอด
อืม
เพื่อนน่ะก็มารอรอนะ จนบางทีเพื่อนก็ไม่รอแหละสาย
แล้วโรงเรียนที่บ้านเจ้าเข้ากี่โมง
แปดโมง
อ๋อแปดโมงอ่ะอืม
แต่ค่อยอะชอบไปสายตลอด
อันนี้เหมือนจะเข้ากันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็
อา
แบบก็จะจัดแถวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยร้องเพลงชาติก็จะก่อนแปดโมง หรือบางทีก็แปดโมงพอดี
เหรอ
เออ
วันนี้ก็ต้องแปดโมงเป๊ะ ก็จะตีฆ้อง
อืม
ก็จะรู้แล้ว ออกมาเรียงแถว
อ๋อแล้วที่โรงเรียนเนื่องจากว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่เนาะแต่ว่าพื้นที่ไม่เยอะนะ
อือฮึ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปดูเจ้าจะงงว่าแบบฮะ <chuckles> อยู่กันได้ยังไง
เหรอ?
มีสนามบอลอันใหญ่หนึ่งอันแต่ว่ามีนักกีฬาเยอะมากเลย <chuckles>
อืม
มีมีหลายสิบคนเป็นอาจจะเป็นร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเตะกันมั่วซั่ว
คือไม่ได้ไปนานแล้วใช่ไหม มันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้
อ่าแต่เนื้อที่มันไม่เปลี่ยนหรอกเนื้อที่มันมีเท่าเดิม
อาเนื้อที่มันไม่เปลี่ยน แต่ว่าหมายถึงว่า
เออ ตึกอะไรเงี้ยอาจจะมีใหม่มีอะไร
เออ เนื้อที่มันจะเปลี่ยนได้ยังไง <chuckles>
วันนี้เราจะได้เอารถไปจอดที่โรงเรียนนะ เพราะว่าเราไปในฐานะแขก นะก็ ทางโรงเรียนคุณครูเขาก็เตรียมที่จอดรถไว้ให้ก็จะดีหน่อยปกติถ้าไปต้องไปจอดตรงข้ามคือวัดสุทธิ
ว้าย เราติดอีกแล้ว อีก สอง นาทีก็ถึงแล้ว แต่ว่ามันใน จี พี เอส อะ มันแดง แดงเหลืองเลย
ใช่ จะถึงละ
ชูชู
อ่ะ
ชูชู
โอเคเดี๋ยวเราไป ดูโรงเรียนกันเลยไป
นี่เราก็ถึง เย
ข้างๆหรือเป้ล่า
ตรงนี้เราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
ข้างๆหรือเปล่า
นี่หาที่จอดรถก่อน ข้างหลังรถเบนซ์นะคะ <chuckles> จอดข้างหลังรถเบนซ์
จอดตรงไหนได้บ้างครับ เออจอดจอดข้างๆนี้ได้ไหม จอดข้างนี้เลยนะ เช้า
นะ
ถึงแล้ว นี่คือ
ถึงแล้ว
โรงเรียน
วัดสุทธิ
ใช่อ่าให้
เออก็ก็ไม่ใหญ่นะไหนสยามบอล
ให้ดูสถานที่รอบๆเนี่ยแหละที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือสนามบอลใช่ครับ
สนามบอลอยู่ไหนอะ ใช่เหรอ
เท่านี้เอง
อ่า เท่านี้อะเตะได้ยังไงอะ
เออแล้วเตะกันเยอะมากเลย
ไม่คือมัน คือมันแบบ
นี่เมื่อเมื่อก่อนพี่เรียนตึกนี้
เหรอ
ตึกเจ็ด แล้วก็ตึกนี้ก็เคยเรียนตึกห้าแล้วตึกนี้คือตึกเก้าที่เราจะไปกันชั้นสุดท้ายชั้นสิบเป็นห้องประชุม
อืม
ไปะอันนี้ที่เรามางานเนี้ยเนาะ ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติเจ้าของทุนเรื่องแนว
เชิญนั่งได้ครับ ครับกราบขอบพระคุณครับท่านต่อไปนะครับกรรมการเลขานุการมูลนิธิรุจิระวงศ์ในพระราชูปถัมภ์นะครับประธานชมรมครูเก่าและอดีตหัวหน้ากลุ่มการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับคุณครูเอมอรรัตนเนตรศิษย์เก่านะครับเป็นศิษย์ที่มีความสำคัญของโรงเรียนวัดสุทธิวรารามเช่นเดียวกันนะครับ
ถึงงานแล้วค่ะ
อืม
อยากจะได้เข้าไปเข้าเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปมอบข้างใน
ใจก็นั่งเย็นนะคะ
นรมั่น สุวรรณรัตนเนตรประธาน
กิติพัฒน์ ครองและครูโรงเรียนพระสุทธิวราราม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่
ตลาดย้อนยุคไทย
เฮ้ย
แต่ว่าสุทธิ <laughs> อันนี้เป็นป้ายที่โรงเรียน
อันนี้อาวาสนะเนี่ยรูปวาด
<laughs> ฮะ
เป็นรูปวาด
สีวาดเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ สวยดี ไปเรากลับละ
ว่าเสื้อกันหนาวอะไม่มีใครไม่มีใครใส่เลยล่ะ
ใส่ได้ อ๋อเขาไม่หนาวไง <laughs> มันร้อน
ไม่มันต้องมีสักคนที่หนาวอะแบบว่ามันเป็นความสวยงามมันก็เลยแบบไม่ มันเป็นพิธีอะก็เลยไม่ให้ใส่
เออเออเออเป็นไปได้เอออันนี้เรากำลังจะกลับคือเราออกมาก่อนนะเพราะว่าเขายังถ่ายรูปกันแต่ก็คือกลับไม่ได้เพราะว่า
แต่รถ รีบออกมากลัวรถติด
รถมันจอด จอดไม่เป็นคนคนจัดระเบียบจอดไม่เป็นจอดซ้อนสามไงแล้วเราอยู่คันกลางแล้วออกไม่ได้ต้องยังไงก็ต้องรอเขาเลิกเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เดี๋ยวไปเดินเที่ยวชมโรงเรียนได้ป่ะไม่รู้
จะซ้อนคัน
<laughs> นี่มาดูอะไรอย่างนี้ดี กว่า
Day of the Day of the อ่านว่าอะไรคะ
Day of the Dead
The Dead
เอ่อความตาย วันแห่งความตายเรียนในโรงเรียน อันนี้คือตึก อันนี้ตึกห้า
เนี่ยเมื่อกี้นะทุกคน
ฮะ
เมื่อกี้นะทุกคน
ทำไมฮะ
คือมามากับกับแฟนใช่ไหม แล้วก็ ได้ไปได้ไปได้ไปเป็นตัวแทนมอบเฉยเลย แล้วคนก็เยอะๆใช่ไหม แฟนก็ไม่เคยไม่เคยทำอะไรแบบนี้ใช่ไหม
เป็นไงครั้งแรกของการมอบทุนการศึกษา
ก็ เฉยๆ ไม่ได้ตื่นเต้นมาก
ไม่ต้องเดินเข้าเดินออกงง <laughs> อย่างเงี้ยเรียกว่าตื่นเต้น
ไม่ได้ตื่นเต้น ตื่นเต้นแต่ว่าไม่ได้ตื่นเต้นมาก
<laughs> เออ
อ่า
อืม แล้วเป็นไง
ก็แบบมาเป็นเพื่อนเฉยๆไง แล้วก็แบบ เออ แล้วก็แบบมันเหมือนแบบมีคนที่ไม่มาไง ก็เลยแบบให้เราขึ้นไปแทนอะไรเงี้ย แล้วก็ อ่ะเอาวะ <chuckles> ไปก็ไป
เออ เขาเรียกว่าเป็นเกียรติ เป็นเกียรติ
<chuckles> ใช่ไหมเออ
นะฮะก็ครั้งหนึ่งในชีวิต งานใหญ่ไหมวิ
งานไม่ใหญ่ค่ะ งานเล็ก
<laughs> ถ้าเทียบกับงานครั้งที่แล้ว อันไหนใหญ่กว่า
ๆ อันนี้ <chuckles>
อันนี้ใหญ่กว่าใช่ป่ะเออ
เออ
แล้วก็อันนี้มันดูแบบเป็นพิธีการด้วยนะ
มั้ง ประมาณ เออเรียกว่าคนเยอะกว่ามากกว่ามั้งเออ
เออมีดนตรีไทยด้วยนะ ดนตรีสดเออ
เออเออเล่นสด
ทั้งหมดนั่นน่ะ คือฝีมือนักเรียนนะ
ใช่
ดนตรีไทยก็นักเรียนเป็นคนเล่น แล้วก็ เอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อ ขนมก็คิดว่านักเรียนเป็นคนทำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออ
น่าจะ
แล้วก็รูปวาดนั่นก็เป็นของนักเรียนเป็นคนวาดด้วย เออ นั่นแหละก็
เออมีรูปวาดสวยๆด้วย
ใช่ แล้วก็เขา เขาก็คือโรงเรียนเขาจะสอนไง ให้ ให้ ให้เด็กอะทำ อนาคตถ้าเกิดเขาทำได้ดีเขาก็เป็นอาชีพไง แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรหรือเราถนัดอะไร
อืม
นะ โอเค เนี่ยคือโรงเรียนวัดสุทธิวราราม โรงเรียนที่พี่เรียนสมัยมหนึ่งถึงมห้า แล้วก็เข้าจุฬาเลย
ฮะ มห้ามหกอ่ะ
มหกไม่เรียน <laughs> เมื่อกี้เขาบอกไงโครงการพิเศษสพพคือเรียนแค่สี่ห้าแล้วก็ต่อมหาวิทยาลัยเลย อืม เอาล่ะ ไปละ
ที่บ้านค่อยมีมเจ็ดด้วย
มีมเจ็ดด้วย <laughs> ที่นี่มีแค่มหก
แต่ไม่มีปหกนะ
เออ อ่ะ ปิดคลิป ปิดคลิป ไปละ บ๊ายบาย
ไปละ